โดรนที่ผลิตในประเทศจีน มันจะทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยของเทคโนโลยี โดยเฉพาะถ้าเราพิจารณาถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างเขมรและกลุ่มทุนจีนเทา เพราะกลุ่มทุนจีนเทานั้นให้การสนับสนุนเขมรเป็นจำนวนเงินมหาศาล และที่สำคัญอาจมีช่องทางที่ทำให้เขมรนั้นได้รับเทคโนโลยีชั้นสูง รวมถึงความสามารถในการก่อกวนหรือควบคุมระบบโดรนที่ผลิตจากประเทศจีน ซึ่งอันนี้อาจเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อการปฏิบัติการของทางการทหารไทย ดังนั้นแนะนำให้หันมาใช้โดรนที่ผลิตในประเทศไทย ใช้ช่องสัญญาณของเราเอง จึงควรน่าจะเป็นข้อเสนอแนะที่เป็นเหตุเป็นผลและจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อการใช้โดรนที่ผลิตในประเทศไทยและสำคัญมันจะช่วยให้เราสามารถควบคุมและรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะระบบช่องสัญญาณได้ดีกว่าและลดความเสี่ยงจากการแทรกแซงจากภายนอกได้ครับ